สวัสดีจ้า แสงเดือนกวิกุล SAO UDON IN SWISS ค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้มาขับรถเล่นค่ะพี่น้อง อากาศดีค่ะ ก็เลยมาเจอทุ่งของต้นรับค่ะ ต้นรับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเอิ้นว่าต้นน้ำมันค่ะสำหรับต้นรับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาเจ้าสินำไปสกัดเป็นน้ำมันพืชค่ะ น้ำมันรับนั่นเองค่ะ เป็นยังไงค่ะ สวยงามบ่ค่ะ เนี่ยกะกำลังสิออกดอกค่ะพี่น้อง มันเป็นดอกจุ่มๆคล้ายๆกับดอกของผักกวางตุ้งนะคะพี่น้อง กะมีหลายคนค่ะที่เก็บไปประกอบอาหาร เช่น ไปผัดไปแกงไปอ่อมค่ะพี่น้อง SAO UDON IN SWISS ก็เคยเก็บไปกินอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาเก็บเด้อจ้า เพราะว่ามันบ่แม่นสวนของเจ้าของจ้า เพียงแต่ว่ามาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ความเขียวความน่าอร่อย มาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะ เห็นอีหยังสวยๆงามๆแล้วก็เป็นตาแซ่บ SAO UDON IN SWISS ก็อดบ่ได้ค่ะ ที่จะหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพแล้วก็บรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube SAO UDON IN SWISS แหน่เด้อจ้า มาจ้ามาเบิ่งนำกันจ้า ต้นงามต้นอวบค่ะพี่น้องกำลังออกดอกค่ะ เป็นแต่แซ่บบ่จ้า ลักษณะดอกเด้อค่ะพอดอกมันบานแล้วดอกมันสิเป็นสีเหลืองเด้อจ้า เดี๋ยวจังใด SAO UDON in SWISS สิมาอัปเดตตอนมันที่ออกดอกสีเหลืองแล้วค่ะ แต่ว่ากะมองภาพรวมเด้อค่ะ จะเห็นบ่ว่ากะเริ่มจะบานแล้วจ้ะมองไปจะเป็นแบบว่า เหลืองๆสีเหลืองๆเห็นบ่ค่ะพี่น้อง คันมันบานเต็มที่นี่กะงามคือกันจ้า SAO UDON in SWISS บ่กล้าเก็บของเขาเจ้าดอกจ้า เพียงแต่ว่ามาขอถ่ายรูปซื่อๆจ้า งามคักค่ะพี่น้อง เป็นตาสะออนเป็นตาแซบดินประเทศเขาเจ้าปลูกอีหยังก็งามจ้าพี่น้อง ตาสะออนอยู่จ้า แล้วเบิ่งจ้า เป็นตาฮักโปะบ่พี่น้อง เขาเจ้าปลูกเป็นไร่ๆเลยจ้า สวยงามค่ะพี่น้อง ตอนนี้กะ สูงเลยหัวเข่าเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ที่อยู่ในภาพนี่จ้ะพี่น้อง สูงเลยหัวเข่ามาจ้า SAO UDON in SWISS ก็บ่ได้เหยียบเด้อจ้า มันสิมีทางห้อยล้อรถนะจ้ะย่างเข้ามานำทางห้อยล้อรถจ้า ตาสะออนพี่น้องงามคักจ้า งามคักงามหลายจ้า เป็นทุ่งเป็นป่าเลยค่ะเข้าเจ้าปลูก ดอกมันค่ะพี่น้อง ดอกมันก็เป็นแต่แซ่บนะคะเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้า แต่สะออนคักจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่งมันอวบหลายมันแตกก็มีจ้า คันมันดอกมันบานเต็มที่นี่สิเหลืองเต็มทุ่งเลยเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดค่ะ มื้อนี้ SAO UDON in SWISS กะเลยมาขับรถเล่นค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเจอทุ่ง ทุ่งที่เห็นข้างหน้านี้เขาเจ้าเรียกว่า ทุ่งต้นน้ำมันค่ะพี่น้องสำหรับต้นน้ำมันนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ ส่วนมากคนไทยที่อยู่ต่างประเทศกะ